ไอ้ยอมมึงอย่ากวนตีนนะมึงอย่ากวนตีนมึงพายไอ้เสียคนนะกูบอกก่อนนะมึงเลิกเล่นเลยนะมึงเลิกเล่นเลยนะมึงอีกตัวนึงนะมึงเลิกเล่น
เนี่ยปังหมดนี้ของกู คุณหยินวะไม่เอาเอาไม่ แต่ว่าเธอก็ยังไม่มา
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนนทวัฒน์ nt นะครับผมตอนนี้นะครับผมเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับผมแล้วพรุ่งนี้ไอ้ไอ้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าแต่ตอนนี้ยังไม่นอนยังเล่นเกมอยู่นะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปถึงสองล้านห้าแสน sub นะครับผมตอนนี้ก็สองล้านสามแล้วนะครับเสื้อสวยๆอย่างนี้นะครับผมก็สามารถทักไปสั่งซื้อได้ที่ ไอ จี นนทวัฒน์แล้วก็ขีดข้างล่างแล้วก็ nt นะครับสามารถไปสั่งซื้อได้นะครับตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า
Okay.
ไอ้ไอ้เนี่ยติดเกมเกินขนาดอะไอ้เจมึงพามาเล่นหรือเปล่าติดเกมแบบเกินขนาดแบบไม่ทำอะไรจริงๆเดี๋ยวขึ้นคลิปไปดู ไอ้
ว่า
ไปไปซื้อของดิอ่ะลีลาวะ
พี่ไปซื้อเอา
เร็วๆ
พี่ไปซื้อก่อนสิ
อย่าเป็นยาวเร็วๆรีบไปซื้อ
พี่ก็ไปซื้อสิ
มึงจะกินไหมข้าวกูถามดิ
พี่ไปซื้อก่อนพี่ไปซื้อก่อน
แล้วมึงทำเหี้ยอะไรอยู่เลยแล้วแต่ละไอ้ขอร้อง
เล่นเกม
เร็วๆก็คือนั่นแหละครับผมคือมันไม่ทำอะไรเลยเว้ยวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรจริงๆนะครับก็เล่นแต่เกมทั้งวันนะครับผมคิดว่าพรุ่งนี้แม่งก็น่าจะไม่ได้ไปวันนี้ก็เลยจะมาดัดสันดานมัน
เออ
จะยึดโทรศัพท์ด้วยนะครับผมยึดโทรศัพท์ยึดคอมไม่ให้มันเล่นอะไรสักอย่างนะครับผมอย่าดราม่านะครับเพราะว่ามันมันไม่ทำอะไรจริงๆนะเดี๋ยวมันจะเสียคนนะคือปกติมันจะไปนอนกับพ่อแม่มันแล้วตอนนี้พ่อแม่ไปทำงานก็ตามผมมาเดี๋ยวจะดัดสันดานมันจริงๆด้วย ไอ้ ไอ้ไอ้ไปอาบน้ำนอน
เดี๋ยวไปอาบเองแหละ
เร็วๆไปดิ
เดี๋ยวไปอาบเอง รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไป
โอ้เจ็บ
ไป
บอกว่ารู้แล้ว อะไรอ่ะ
นะอันนี้กูถ่ายคนดูนะจะได้รู้นิสัยมึงนะซื้อคอมมาไม่ทำงานนะครับเล่นอย่างเดียว เล่นอย่างเดียวไม่มีหน้าที่อะไรนอกจากเล่นเกมพอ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 
อย่าเออเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปอาบเอง
เออก็ไปก็ไปก็มันตีหนึ่งแล้วเร็วๆวันนี้มึงก็ไม่ไปโรงเรียนเฮ้ยมึงอยากกวนตีนนี่วะใครอยู่นี่มึงอยากกวนตีนนี่วะกูถาม ใคร
ไอออม
ไอ้ออมมึงอย่ากวนตีนนะมึงอย่ากวนตีนมึงพายไอ้เสียคนนะกูบอกก่อนนะมึงเลิกเล่นเลยนะมึงเลิกเล่นเลยนะมึงอีกตัวนึงนะมึงเลิกเล่น
โอ้บ้องหูเลยเหรอ
เลิกเล่นไอ้สัตว์เลิกเล่นกูบอกก่อนเลิกจะเลิกไม่เลิก กูถาม
เดี๋ยวหนูเลิกแป๊บเดียวเอา
กูยึดคอมนะกูบอกก่อนนะ เตือนนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับมีทั้งมัดย้อมนะครับแล้วก็มีสีขาวนะครับแล้วก็สีดำนะครับมีทุกไซส์นะครับพอ ไปอาบน้ำเร็วๆไปอาบน้ำ
เอ้ย
จะนอนไม่นอนไอ้ไอ้ไปอาบน้ำเร็วๆ
โอเคเดี๋ยวไป
ไอ้จีมึงพามันเสียคนแล้วเนี่ยตีไปอาบน้ำไปโรงเรียนไหมเนี่ย
กูไปโรงเรียนบ้าเลยไม่ได้ไป
อ๋อแล้วพรุ่งนี้มึงจะไปโรงเรียนไหมกูถามมึงหลายรอบนะ
ไม่ไป
ได้นะกูบอกแม่มึงนะกูฟ้องแม่มึงนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้เต็มหัวเลย
นี่นี่
ทากันไม่หวั่นไม่ไหว
ดัดสันดานไอ้สัตว์ดัดสันดาน
ทำไมพี่เล่นอย่างนี้อ่ะ
ทำไมไม่ไปโรงเรียนเนาะเนี่ยดูดิไม่ยังเล่นต่อเนี่ยไอ้เหี้ยขนาดนี้แม่งไปล้างหัวล้างห่าเลยวะ เกมมึงนี่มันเข้าเส้นเลือดจริงเนาะ กูถามนี่มันหนุกตรงไหนวะ ออกว่าแล้วทำไมมันหนุกมึงดูนี่ไอแอดเวนนี่แม่งก็ไม่ไปเรียนนะมันยังเด็กอยู่ไม่ใช่ไงแอดมันอยู่ไหนมึงเอาแอดมาคุยกูดิมันมันมันกวนตั้งแต่แล้วนะแอดนะ
ไปแล้ว
เหี้ยวันวันนึงไม่ทำหาทำเหวเลยหรอ
วันวันไม่ทำอะไร
ไอ้ออกกวนตีนเร็วๆอาทิตย์นี้จะบอกว่าอาทิตย์นี้เรียนแค่วันเว้นวันแม่งยังไม่ไปไม่ไปเลยอาทิตย์นี้ไม่ไปสักวันนะครับกูถามว่าวันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ขี้เกียจ
ขี้เกียจได้ตอบง่ายนะได้
แต่ว่าเธอก็ยังไม่มาอ้าวเขียนรถน้ำมันหมด
เดี๋ยวพอเลิกเล่นเลิกเล่นน้องขอร้องขอร้องตีตีเลิกเล่นตี
เฮ้ย
เอ้ยอย่ายิงเฮ้ยใครล่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ตีเล่นได้เพราะไอ้ตีมันทำงานเสร็จแล้วแต่มึงอ่ะต้องเรียนพรุ่งนี้
อันนี้ใครอ่ะ
โอ้ยยิงยังไปใหญ่อีกโอ้ย
เร็ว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 
พี่ไปไหนก็ไปก่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่มีไม่มี
เอาเอา มึงจะมาเช็ดเสื้อนนทวัฒน์ N.T ทำไมวะ
ไม่มี โอ้
มึงจะเรียนไม่เรียนกูถาม
ไม่เรียน
มึงไปลาออกเถอะไปเชื่อกูดิไป ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
พี่พาพี่พาหนูไปลาออกเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไอ้ไอ้กูพูดเล่นอย่ามากูต้องตีนได้ไหม ไอ้ไอ้ไปนอนน้องเชื่อพี่ไปนอน
ได้พี่ชายเดี๋ยว
ไปนอนไปนอนไปนอนอันนี้ไปด้วย ยัดท้องยัดท้อง
อะไรกัน
อ่ะลองลองดูลองดูนี่ท้องโปท้องโป
เด้งศพเลยครับเด้งศพเลยครับเอ
อย่ายิงอย่าแตกนะ
ไม่ยีไม่ยีลองเล่นนะนี่เห็นไหมสวยหลังได้หลังได้ อย่าออก
อย่าแตกนะ
เออ นี่เสื้อไม่ยืดนะครับขนาดใส่เสื้อไม่ยืดนะครับเสื้อดีนะครับ
ไอออพี่ลืมเอายามาพี่ไปเอายาโรงพยาบาลอ่ะ เดี๋ยวพี่ฉีดเข็มใหญ่ๆเลย
อะไรอะไร นี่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  ไอ้ไอ้มึงมึงจะนอนไหมกูถามอยู่ตอนเนี้ยไอ้ไอ้เอางี้ เงินเดือนมึงไม่ต้องเอาแต่ว่าเดี๋ยวกูพาไปลาออกไป
ได้ได้
เอามึงไม่อยากเรียนเหรอ
เออ
ทำไมวะเรียนว่ามันสนุกเลย
แล้วพี่ไม่เรียนอ่ะสนุก
<laughs> ได้ยะนี่ มึงเยอะเย้ยกูเหรอ
ถอยถอยอ่ะ
เร็วๆไปอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำนอน
แล้วอะไรแปะหัวมันอ่ะ
มึงจะนอนไม่นอนกูถามดีวะ มึงเป็นอะไรนักวะ เอ๊ะมึงจะนอนไม่นอน
นอนนอน
มึงไปล้าง ไปล้างเถอะไป
ยังไม่อยากล้างอย่าอย่าเอาอะไรมา มันต้องใช้เรื่องดีแน่ๆว้าอย่าขออย่า
จะล้าง
อย่าขอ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 
จะล้าง
กี่เออ
เอาไหม
ฮะ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวผมขาดเฮ้ย
ไอ้กูถามพรุ่งนี้เล่าเลยไหม
อ๋อพี่ตี
พรุ่งนี้เล่าเลยนะ
เออเรา โอ้ยเยี่ยหัวกูขาด หัวกูอะไร
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
เร็วๆดี
พี่จะยิงหนูทำไมล่ะ
มึงก็ลงมาดิเออ ฮะ
หนูลงอยู่ยา
เดี๋ยวเร็วดิมา ไอ้ปานมันไอ้ปาน ทำอยู่ทำอยู่ อือโนเหรอโนเหรอ
ไหนอยู่ตรงไหนวะยอม
นี่อยู่ตรงพี่เนี่ย
หลบหลบไหนวะเอ้ยอมเล่นกบดิ
ออมเด็กศพดิออม
ไอ้ยายมันจะไปโรงเรียนไหมเนี่ย
จัดเลย
เอา
โอ้ยโคตรสกปรกเลย
อย่าไป ไอ้ยายอย่าไปเช็ด
พี่ ทำไมอย่างนี้วะ
ตอนมันอย่างนี้
เนี่ยเห็นไหมทำเป็นไหม
กูชุบไม่ได้กูกดชุบไม่ได้
โอ้พี่ตีรถบินหนู
อยู่เฉย แล้วมันซื้อใหม่ไม่ได้เหรอ ไอ้มันซื้อใหม่ไม่ได้เหรอ
อ้าวเป็นเหี้ยอะไรไอ้ไอ้สัตว์
พี่ยิงรถบินหนูอ่ะโอ้
ไอ้มันซื้อใหม่ได้ไหม
นะ
พี่ยิงรถบิน หนูอ่ะโอ้ย
ไอ้มันซื้อใหม่ไม่ได้
อะไรโอ้พี่โอ้
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้ยับหมดแล้ว พี่อ่ะโอ้ โอ้พี่มันโถกบกนะเว้ย ปัดเลย หนีอะไรนักหนาวะ
อ้าว มึงเอาไปเทคนอะไรหัวทำไม ไอ้บ้าน
มันไม่ฟังกูอ่ะ
ไอ้ออมออมออม มานี่มานี่มานี่มาจับไอ้เข้าคุกดิ
ปิดไงปะไอ้แกมาปิดที่ปิดไงปิดไงปิดเลยปิดเลย
เออจับเข้าคุกอะขังคุกอะ ไปขังคุกขังคุกในโรงพักขังคุกในโรงพักเล็กไม่ต้องโรงพักใหญ่
ไฟจะดูดกล้องปิด เร็ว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 มึงดึงมันออกมาก่อน โอเคเยี่ยมเพื่อน
เอาไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
ปิดคอมไปละ
โอเคนะครับผมนี่ก็ดัดสันดานนะครับดัดสันดานของเด็กที่แบบไม่รู้การเรียนนะครับฝากกดไลค์
เอ้ยอย่ายิงกันดิ
subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อด้วยนะครับผมใครที่ชอบนะครับผมคือเสื้อเนี่ยมันดีใช่ไหมตี
ใช่คนหล่อใส่กัน
โอ้พี่กองกูไอ้เหี้ย พี่นะโอ้ย
เอาแล้วมึงมาเตะ
ทำอย่างนี้อ่ะ เนี่ยปังหมดดิของกู คุณหยินวะแม่งเอาไป รำคาญเหรอแม่
มึงมาดิวะ คนดูครับขอวอนนะครับขอวอนจริงๆขอวอนนะครับ ส่งอาหารหนูให้ผม ส่งอาหารหนูอาหารแบบหนูแฮมสเตอร์ให้ผมมั้งครับ แล้วนั่นมันขอวอนอาหารหนูก่อน
ไอ้เหี้ยคอมกูไม่ใช่บาทสองบาทนะเว้ยไอ้สัตว์
คอมกลางๆนี่
เด็กเลยไอ้เหี้ย
และสมควรขอวอนคนดูที่รักสัตว์นะครับผมก็ช่วยส่ง ช่วยส่งอาหารหนูแฮมสเตอร์ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันน่าสงสารขนาดไหนเนี่ยมันนอนอยู่นะครับ
ไม่มีใครก็ชอบหรอกเหี้ยเล่น เลี้ยวส้นตีนอย่างเงี้ย
ชอบทำไมอ่ะกูชอบทำไมอ่ะแบบว่าใครแบบใจดีนะครับผมก็หาร้านอาหารหนูแบบอาหารหนูแฮมสเตอร์ให้ผมบ้างก็ได้นะครับอาหารหมดแล้วครับผมไม่รู้จะซื้อจากไหนแถวบ้านผมไม่มีที่ขายนะครับอย่าลืมนะครับอุดหนุนเสื้อด้วยนะครับใครที่ชอบนะครับจะมีแบบมัดย้อมมีเสื้อสีขาวแล้วก็เสื้อสีดำแบบที่เจมส์ใส่นะครับผมนี่ให้ดูตามนี้ก็เท่ก็เท่ข้างหลังแม่ข้างหลังข้างหลัง นี่ใครที่ชอบใครอยากได้ก็ทักไปที่ ไอ จี นนทวัฒน์แล้วก็ขีดข้างล่างแล้วก็ เอ็น ที นะครับก็ทักไปคุยกันนะครับผมก็ส่งทั่วประเทศนะครับผมค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับตัวแรกห้าสิบตัวต่อไปก็ฟรีตัวต่อไปก็ฟรีตัวต่อไปก็ฟรีก็คือว่าถ้ามึงสั่งร้อยตัวแม่งก็ห้าสิบบาทครับส่งนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ไอ้ยอมมันออกไปแล้ว
subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ โอเคไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ